น้ำเขียว น้ำใสจนเขียวไหมพี่น้อง งามบ่ ไหลรวยรวยไป อ่ะ มายามใดก็บ่เคยว่าสิบ่มัก มักตลอดเลย บ่นี่มาหลายเทื่อแล้วเด้พี่น้อง งามคักว่ะ น้ำใสคือหยังนี่เห็นบ่ น้ำห้วยบ้านเฮาเนาะตะกี้เนาะ ไปใส่หม้องว่าซั่นก็ใส่อ่า ใส่เบ็ดปลารดไหมพี่น้อง โอ้ยคัก อย่างงาม จักหน่อยสิไปขึ้นนั่น สิไปขึ้นโดดร่มได้พี่น้อง มื้อนี้สาวตุ้มสิ extreme อย่างรุนแรง จองไว้แล้ว สิไปนั่งกินกาแฟจักบาทก่อนท่าเขานะ นัดไว้สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้มันสิบโมงครึ่งเหลือชั่วโมงหนึ่งนั่งท่าจัก จักบึดหนึ่ง <laughs> มาลุ้นด้วยกันนะว่าสาวตุ้มจะเหี่ยวเหี่ยวหยอดบ่ <laughs> เดี๋ยวสาวตุ้มจะขึ้น เขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษาไทยอ่ะ
พาราจัมป์
ภาษาไทยเขาเรียก
โดดร่ม
โดดร่มชมวิวอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ พี่สาวตุ้มก็จะขึ้นอันนี้สัก อีกสิบอีกสามสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ ลงมาจากจัมป์อันเนี้ยเรียกอะไรไม่รู้ แล้วพี่สาวตุ้มก็จะขึ้นไปชมวิวจุดนู้นนะคะ เออไม่ทราบว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่า ณ ชั่วโมงนี้ก็คือ จะถ่าย แบบนี้แล้วก็ทำเป็นคลิปนะ เพราะว่าถ้าพี่สาวตุ้มไลฟ์เนี่ยก็คือ โอ้ย สัมภาระก็ยังยังไม่ได้เข้าโรงแรมเลยค่ะ นะ ชมวิวไปก่อนก็แล้วกัน นี่คือจุดที่พี่สาวตุ้มจะมา แล้วก็หลังจากนี้ตอนเย็นพี่สาวตุ้มก็ขึ้นเข้าพักที่โรงแรมนะ แต่โรงแรมเนี่ย จะต้องขึ้นเขาไปอีก ณ ชั่วโมงนี้พี่สาวตุ้มยังไม่ได้ขึ้นเขานะคะ จะต้องต่อรถไฟ อีกสองรอบนะคะ ก็จะอยู่แถวนี้ก่อนเพราะว่ารอคิวขึ้น ขึ้นกระโดดร่มอะค่ะ มันไม่ใช่กระโดดร่มหรอก มันเรียกอะไรไม่รู้ มันเรียกไม่เป็น มันก็คืออันนั้นแหละนะคะ อันนี้คือวิวโดยรอบนะ พี่สาวตุ้มก็กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวเหนียวกับหมูทอดกับแจ่ว สุดยอดเลยนะคะ วิวโดยรอบนะคะ เดี๋ยวคืนนี้พี่สาวตุ้มจะขึ้นไปนอนบนเขา ตื่นเช้ามาจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติโดย แล้วก็ออกไปเลย พรุ่งนี้ก็เช็คเอาท์นะคะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่หลายวัน วันนี้ก็ครึ่งวันไปแล้ว อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะ พี่สาวตุ้มสวมกางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนกุดค่ะ แต่ก็โอเคอยู่ น้ำนี่ใสมากเลยนะคะ มันเป็นแบบเนี้ยเหมือนกับสมัยตอนที่เราเป็นเด็กน้ำในลำห้วยนะคะ มันเยอะฝนตกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นบุ๋นบุ๋นบุ๋นแบบเนี้ยนะ ทำให้นึกถึงว่า เอ่อ พญานาคลอยอยู่ข้างใต้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้เนาะ คนมีมโนภาพอ่ะ พี่สาวตุ้มก็จะมโนไปเรื่อยเปื่อยนะ เนี่ยค่ะ มันเป็นวุ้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 นอยู่ข้างล่างอะนะคะ นั่งมองไม่เบื่อ ที่นี่พี่สาวตุ้มมาทีไรก็ตกหลุมรักทุกที มาแล้วค่ะ ครอบครัวเป็ด ครอบครัวเป็ดกำลังพ่อหลาบไหมพี่น้อง <laughs> สาวตุ้มอ่านกินเป็ด สิเป็นครอบครัวเดียวกัน สีเดียวกันเลย ตัวนั้นน้ำทังถ้าไปผุ่นผู้เดียว แต่ว่าหมู่เธออยู่นี่กำลังปลงผลบัวแม่พี่น้องเป็ด เป็ดหนุ่มเป็ดสาว สี่ห้าโต ตะฮักตะหักเธอก็หากินจอกกินแหนเนาะ สีเดียวกันเลยแม่พี่น้อง คันเราเอาไปตักเสือนี่บ่ต้องหาสีอื่นมาเติม สีสวยน่ารัก เป็ดจ๋าเป็ด เป็ด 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 <laughs> น้ำทางเข้าไปแล้วตัวนั้นขากวักไป ถ้าเป็นบ้านเฮาสิย่างบ่ล่ะอีแม่